กลัวไหม
นิดหน่อย
โอ้พี่ครับ เฮ้ยอ๋อม ด้านล่างยังมีจีวรพระบาทพระก็ยังมีอ่ะ
มาเจอ เขาบอกว่าเขาเป็นสัปเหร่ออะพี่
ด้านล่าง ใช่หรอ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะแต่เขาผมยาวอะใส่ชุดสีดำ
เวลาพี่เจออะไรแบบนี้พี่คิดว่าการผูกคอตายนะ ที่นี่
เชือกเหรอแบบทำ
นี่คิดว่าเป็นอะไร
ตะเกียงเหรอ
ตะเกียงหรืออะไร เฮ้ย
อืม เสียงอะไร
ใครตีประตูอ่ะพี่ออกมามีคนโผล่หน้ามา
ฮะ
มีคนโผล่หน้ามาตรงนี้ โผล่มา เฮ้ย หน้าต่างเปิดเอง เห็นไหมให้ถ่ายไหม สวัสดีครับผม กราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ทุกคนนะผมแฝดเล็ก มายังบ้านร้างหลังหนึ่งนะพี่ๆนะซึ่ง ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เมื่อก่อนเป็นบ้านของคุณยายท่านหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ทุกคนในหมู่บ้านหรือว่าชาวบ้านเนี่ย ล่ำลือกันนะหรือว่าจะพูดกันว่า ยายท่านเนี้ยเป็นปอบกินพระนะซึ่งบ้านยายเนี่ย จะอยู่ไม่ห่างจากวัดที่เป็นวัดร้างพี่ๆนะ ก็คือยายแกเนี่ยแบบ ช่วงคืนเนี่ยจะออกมาเดินตามวัดร้างแล้วก็ เห็นว่า ทำร้ายพระจนเสียชีวิตแล้วก็กินเครื่องใน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ว่าเรื่องเล่านี้มันมาตั้งนานละอาจจะจริงไม่จริงผมไม่รู้นะ วันนี้ผมจะมายังบ้านของคุณยายท่านนี้ซึ่งยังไม่พังนะ ยังมีเป็นโครงเป็นรูปเป็นร่างอยู่ จะเข้ามาดูกันว่าที่ชาวบ้านล่ำลือนั้นเป็นจริงไหมหรือว่าเป็นเพราะอะไร และยังมีหลักฐานอะไรหลงเหลือหรือเปล่านะทุกคน ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับน้องอ๋อมแต่ว่าน้องกำลังเดินทางมาผมก็เลยทำการเปิดคลิปรอเพื่อจะได้ไม่มืดตอนนี้โพเพมากทุกคน5 โมงกว่าแล้วทุกคนนะโพเพมากตอนนี้ มากันเย็นมากๆโอเคทุกคนเดี๋ยว ขอกำลังใจด้วยเดี๋ยวถ้าน้องอ๋อมมาผมจะ ถ่ายให้พี่ FC ได้ดูอีกทีนะตอนนี้ผมขอเปิดคลิปคนเดียวนะ ก็ รอจนกว่าน้องอ๋อมจะมาทุกคนนะนั่งรอนี่แหละ ก็รอจนกว่าน้องจะมานะ โอเคขอกำลังใจจากพี่ FC นะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์ผมนะพี่ๆนะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพิสูจน์ เรื่องลี้ลับเรื่องอาถรรพ์ แปลกๆใหม่ๆนะ ซึ่งผมก็เพิ่งฟังข่าวมาหมาดๆนะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นบ้านหลังที่ผมเคยมาก็พี่ FC คงจะคุ้นนะหลังนี้ แต่ได้ฟังประวัติที่มาคือขนลุกมากนะเรื่อง ยายกินพระนะพี่นะหรือว่าเขาหาว่าแกเป็นปอบ ปอบกินพระทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวก่อนรับชมคลิปก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวน้องออมมาผมจะเริ่มถ่าย ให้พี่ FC ได้เห็นหน้าน้องออมอีกครั้งก่อนนะน้องอยากจะมามากผมก็ กลัวนะกลัวพี่ FC จะว่าผมพาน้องมาทำอะไรแบบ น่ากลัวพาน้องมาทำที่แบบอันตรายแต่จริงๆแล้วน้องบอกว่าน้องอยากจะลองถ่ายแบบนี้ดูบ้างลองถ่ายเรื่องอะไรแบบนี้ดู จะให้มันเพิ่มความตื่นเต้นในคลิปนะ ก็แล้วแต่น้องก็อยากให้ FC เข้าใจผมด้วยนะผมไม่ได้พาน้องมามั่วซั่วนะก็มีอาวุธมาเตรียมพร้อมมากนะมีอาวุธของที่จำเป็นในการ ป้องกันตัวเองทุกคนนะ โอ้โหทุกคนครับ ลมพัดเอาเรื่องเลยอะ ลมพัดเอาเรื่องเลยอะนะ ไป รอน้องออมนะรอน้องออมก่อนนะผมจะเดินเข้าไปในบ้านร้างพร้อมกันพร้อมนี้ทักทายกล้องนะครับผมน้องออมมาถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผมรอน้องออมประมาณ 10 นาที
<laughs> ก็กราบสวัสดีพี่ FC ของพี่แฝดทุกๆท่านเลยนะคะ รวมถึง FC ของออมด้วยน่าจะมีอยู่
วันนี้ต้องบอกเลยว่ากันพี่ FC ดราม่าพี่ ไม่ได้บังคับให้ออมมาใช่ไหม
<laughs>
ออมอยากจะมาถ่ายเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้บังคับนะคะทุกคน จริงๆแล้วเคยมาคนเดียวแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้รู้ไหมประวัติเป็นไง พี่ได้ฟังมานะ
อุ๊ย จะเล่าเลยเหรอ
พูดให้ฟังก่อนให้รู้ไง
กลัวดิ
ว่า เขาคือ ยายท่านหนึ่งเคยอาศัยที่นี่แล้วชาวบ้านหาว่าแกเป็นปอบกินพระ ซึ่งเป็นปอบที่แบบว่ากลางคืนมาเดินในวัดร้างเพราะบ้านแกอยู่แกวัดร้างไง แกออกมาแล้วแกก็เหมือนกับว่าพระเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้สาเหตุแต่เครื่องในหาย คนเลยสงสัยยายท่านนี้แต่ยายแกเสียชีวิตไปนานแหละแต่ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรของอะได้แบ่งปันให้ลูกหลานหรือเปล่าหรือว่าสืบทอด
อืม
ก็เลยกลับมาดูอีกครั้งก็เป็นที่มาที่ไปว่ายายกินพระหรือว่าปอบกินพระทุกคนนะแต่ผมยังไม่ปักใจเชื่อนะอยากจะมาเข้ามาดูกับตัวเองนะทุกคนนะ
อืม
โอเคไปพร้อมยัง เส้นทางก็จะวังเวงวังเวงมากๆพี่ๆนะผมบอกเลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ เก่าแล้วก็ผุพัง มากแล้วนะแต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่ยัง เข้ามาเพื่อลองของหรือว่าท้าทายนะ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มาท้าทายไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มา ลองของอะไรทั้งนั้นแค่อยากเข้ามา พิสูจน์ความจริงแล้วก็มา เผยแพร่ให้ทุกคนได้ดู ได้เห็นกันนะครับผม ไป จะเดินขึ้นไปตรงบ้านหลังนี้พี่จะไหมเนี่ย
ทำไมพี่แฝดใส่กางเกงเป้าขาดอ่ะ
กางเกงพี่แฝดขาดแล้วครับยังไม่มีตังค์ซื้อ
เนี่ย น่าสงสารจัง
ซื้อให้ดิ
<laughs> เดี๋ยวก็โดนดราม่าอีก
นะ
ว่าเป็นผู้ชายให้ผู้หญิงซื้อให้
ทุกคนครับ แกล้งนะพูดเล่นเฉย
คนรอบที่แล้วเนี่ยบางคนก็มาคอมเมนต์ด่าพี่แฝดว่าพี่แฝดให้ผู้หญิงซื้อหารซื้อน้ำมัน
ผมแกล้งเฉยๆนะเรื่องค่าน้ำมันอ่ะผมออกเองทุกอย่างเลย ผมแค่แกล้งโอ้โหทุกคน เอาวะ อุ้ย เฮ้ย
เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
พี่แดงจะเข้าไปจริงเหรอ
เฮ้ย
อ่ะ จะมืดแล้วเนี่ย
อยู่ๆจะมืดแล้วพี่ๆตอนนี้อยู่ประมาณ5
เดินแล้วเนี่ย
โมงกว่าแล้วทุกคน มีเสียงต้อนรับเลยอะพี่ๆสุดยอด มา โห ทุกคนครับ ดูสภาพบ้านดิ จะพังแหล่ไม่พัง โอ้โห รกมากพี่ๆดู
เสียงอะไรอ่ะ
เข้ามา เมื่อกี้ลมพัดออม เมื่อกี้ลมพัด
อืม อืม
แล้วทำไมมันกระจุยกระจายงี้วะ ร้อนเหรอ ทุกคนครับ ดูสภาพเป็นไร เป็นไร โอ้ตกใจหมด ดูสภาพบ้านหลังนี้นะ
อืม
คือมันเก่าแล้วมันก็ทรุดโทรมมากๆ แต่ก็ยังเป็นรูปทรงไม้ให้เห็นเนาะ ลมพัดเฉยไปพี่ FC ออกเห็นไหมลมพัดเนาะ ทุกคนอยู่ๆลมก็พัดแรงขึ้นมาทันทีเลย หลังจากที่ผมกับผมเดินเข้ามาถึงบ้านหลังนี้นะ โอ้โห โอ้โห กลัวไหม
นิดหน่อย
โอ้โหพี่ๆครับ เฮ้ยหอม ด้านล่างยังมีจีวรพระบาทพระก็ยังมีอ่ะ อุ้ย เชี่ย
อะไรอ่ะ
กิ่งไม้
มันร่วงลงมาเหรอ
ตกใจหมดเลย กิ่งไม้ตกใส่ ดูดิ
อันนี้นึกเลย
มะกอกปะ
ดูตรงประตูดิ ประตูเนี่ยมันมีอะไรชนเป็นน้ำ
เออ เชี่ยวังเวงมากพี่ FC ครับ แล้วดูดิ มีจีวรพระที่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้นะทุกคน ผมรู้สึกว่า มันยังมีการเข้ามาทำอะไรที่นี่หรือเปล่า ทำพิธี เข้ามา กบดาน อุ๊ยอ๋อม อันนี้แม่ง โคมไฟอย่างเก่าอ่ะดูดิ โคมไฟโบราณนะ นี่นั่นน่ะเห็นไหม เป็นโคมไฟนะ ไป เดี๋ยวพี่จะ เดินสำรวจรอบๆนะอ๋อมอยู่ใกล้พี่นะ อย่าห่างจากพี่นะ อันตราย ทุกคนครับอันนี้น่าจะเป็นลูกมะกอกอ๋อม นี่หรือว่ามะขามป้อมวะ อ๋อมะขามป้อมนี่ มาจากไหนวะ มาดูสภาพบ้านดิ มันเป็นบ้านที่ ครึ่ง กึ่งปูนกึ่งไม้นะ ไม้ท่อนบนปูนครึ่งล่างไหมพี่นะ ดูดิ
อันนี้กล่องใส่อะไร
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนอะไอ้พวกเนี้ยสมัยก่อนจะใช้เป็น ลังหรือว่ากล่องเก็บเป็นแบบไม้มากกว่านะชั้นวางอะไรต่างๆจะเป็นแบบไม้ไม่มีเหล็กไม่มีอลูมิเนียมเหมือนสมัยนี้นะ จะเป็นไม้ เสียงใคร มีคนมาเข้ามาท้าทายลองของหรือเปล่าพี่นะ เมื่อกี้ใครไม่รู้นะ ทำการขี่รถขึ้นมาแต่ว่าอยู่ฝั่งนู่นแต่ ไม่แน่ใจว่า
มีคนขี่รถขึ้นมาตาม
มาทำอะไรนะเดี๋ยว ตอนนี้ เราอยู่ด้านบนบ้าน เดี๋ยวว่า
เจอตัวเลขว่ะ
ใช่เหรอ เฮ้ย
364
เขาจะสังเกตนะ
เห็นไหม
น้องออกมาเจอตัวเลขนะ
364
เป็น364คนนะ
ชัดมาก ได้หวยแล้วทุกคน ยังไม่ทันถึงไหนเลยพี่ๆ ไม่รู้ว่าพี่ๆได้กันหรือยังนะ แต่ว่ามันน่าจะนานแล้วมันไม่มีใครมา เขียนไว้หรอกแต่ว่ามันน่าจะตั้งแต่เริ่มสร้างแล้วหรือเปล่าเนาะตัวเลขนี้เนาะ แล้วมีคนเอาเคยเล่นหวยบ้านหลังนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
พร้อมยัง
จะลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างบ้านนี้กัน
เดี๋ยวก่อนออมยังไม่ให้ FC ออมพิสูจน์ ความหลอน
อะไร เฮ้ยตกใจหมดเลย เป็นไงรอดไหม
ดูเสาดูประตูดูหน้าต่างก่อน อะไรอยู่ดิ มีคนเล่นที่เลนออกไปของ ที่เรือออกไป
แต่บ้านอะบ้านมันยังรู้สึกว่ายังแบบเป็นทรงอยู่เนาะ
โอ้ขนาดป้ายนั้น ยังอยู่ปกติเลย
ใช่เนี่ยป้ายโคตรเก่าอะทุกคนนะ ป้ายเก่ามาก
คนมีอะไรให้ดูนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง
ลองพนม
นี่
อ๋อ
แสดงว่าไม่มีหน้าต่าง
รูระบายความร้อน
ไม่สวย
อะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมีตัวอะไรข้างบนเปล่า
ไม่ดูดินั่นน่ะนั่นน่ะ
อะไร
ห้อยตรงเตงตรงเตง เห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ไง แผ่นไม้
จากเหรอแผ่นจากเหรอ
แผ่นจากนะคิดว่าเป็น <laughs> พวกงูพวกอะไร
เหมือนนกเลยมันนกตาย
เอายัง ฮะ
จะลงไปเหรอ
จะลงไปนี่
มีปลั๊กด้วยดูดิแต่มันไม่มีไฟนะมีปลั๊กได้ไงวะ
จะดูบ้านสวยนะบ้านแบบสูงนะเป็นบ้านยกสูงนะ
ไฟ
มีชั้นลอยนะ มีชั้นบนแล้วก็มีชั้นล่างไหมพี่นะเป็นชั้นลอย น่าจะมีบันไดขึ้นลง2ชั้นทุกคนนะ
ไปพี่ลงไปก่อน
ไป
กำลังจะถ่ายหน้าต่างพังๆให้พี่ทีดูเนี่ยทุกคนเห็นหน้าต่างนี้ไหมเนี่ย
ฟัง ได้โดนแบนนะ
เป็นแบนเหรอ
ทุกคนดูครับหน้าต่างแบบโบราณมากนะแบบเป็นแบบเปิดแบบว่า ใช้เป็นไม้ไผ่อะนะแล้วก็เอาไม้ค้ำเอาทุกคนนะพี่
แต่พูดถึงถ้ามันเป็นบ้านที่สมบูรณ์ที่มันไม่ ผุพังอะเนาะมันจะเป็นบ้านที่น่าอยู่นะ
ตกใจคิดว่าใครเรียกเรา
มีเชือกมีเชือกด้วย ผมจะลงไปได้ไหมอ่ะ
ได้ค่อยๆลงมา ลงมา
ลงคือสั้นเลย
ลงมา ลงมาใกล้พี่ ลงมาใกล้พี่จับบ่าพี่ จับบ่าพี่ไว้ นะ บอกว่าเราสองคนเนี้ย อยากจะเข้ามาที่นี่มากๆซึ่ง ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เอ้ยอ๋อมเคยมากับแสงเดือนใช่ไหม
ใช่ไปมากับพี่แสงเดือนครั้งแรก
โอ้ย ทุกคน
เคยมาเจอ เขาบอกว่าเขาเป็นสัปเหร่อ
ด้านล่าง ใช่หรอ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะแต่เขาผมยาวอะใส่ชุดสีดำ
สามีเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อะเขาบอกเขาเป็นสัปเหร่อที่นี่เขาบอกพวกเองมาทำอะไรไปนะอะไรเงี้ย
ทุกคนครับแต่เข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่กลิ่นขี้ค้างคาวแรงมาก
น่ากลัวทุกคน อือหือ กิน
แรงไหม ทุกคนครับ ด้านล่างนี้มีอะไรมากมายนะ ซึ่ง รวมถึงเก้าอี้ เชือก นู่น รู้ไหมว่า เวลาพี่เจออะไรแบบนี้พี่คิดว่าการผูกคอตายนะ ที่นี่
เชือกเหรอ
เวลาเจอเก้าอี้
มันเสมอไปหรอกมั้ง
มีสายสิญจน์ด้วยทุกคนดูดิ มีสายสิญจน์ด้วย
เออ เราก็เข้าใจนะว่ามันเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมอะแต่ ไม่น่าจะ เกี่ยวไหม ใช่ไหมที่นี่ใช่แหล่งปฏิบัติธรรมไหม
นี่คิดว่าเป็นอะไร
ตะเกียงเหรอ
ตะเกียงหรืออะไร
ตะเกียง
ใช่ไหม
อย่าไปจับของเขาวางไว้
ผมไม่รู้ว่า แต่ว่านานละที่คุณยายท่านนั้นเสียชีวิตไปนะ เป็น หลายสิบปีแล้วละนานมากแล้วนะ
จะบอกว่าผมลืมเล่าให้พี่ FC ฟังนะว่า พี่แสนว่าเป็นบ้านของคุณยาย มาคล้ายๆยายเนี่ยเป็นปอบเหรอ
อืม
แล้วมา พระนั่นเองทุกคน
อืม
มาฆ่าพระนั่นแหละง่าย
อย่าพูดคำนั้น
ๆแล้ว ก็เลยเกิดเหตุการณ์บ้านหลังนี้ก็เลยกุฏิเรียกว่ากุฏิดีกว่าเนาะ ใช่ไหม
มันยกสูง
กุฏิพระนะ
ยกสูงสองชั้นด้วย ซึ่งพี่อะ
อ๋อจะรู้ที่มาที่ไปแล้วพี่แฝดไม่บอกก็ไม่รู้เลย
มันเป็นเรื่องที่แบบนานมากๆแล้วซึ่ง นั่งฟังจนเพลินนะนั่งฟังคุณลุงท่านหนึ่งเขาอยู่ทันที่นี่ไง นั่งฟังเขาเล่าเพลินมากสุดท้ายพี่เพิ่งรู้เป็นบ้านหลังนี้ ก็เลยรีบดิ่งมาเลยนะ แต่ไม่คิดว่า จะมีประวัติขนาดนั้นมานะพี่นะ ที่ออมเจอสัปเหร่ออาจจะเป็น
สามี
หมอผีที่มาทำอะไรไม่ดีหรือก็ได้นะ ว่าไหม เนี่ยพี่รู้สึกว่า ในเนี้ยมัน ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะ ว่าไหม
ตอนนี้ได้กลิ่นสาบมากๆ เหมือนของข้างนอกด้วย
จีวร ผมไม่รู้ว่าจีวรพระเหล่านี้ทำไมมากองที่นี่ทั้งที่ว่า มันไม่สมควรจะมาอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนะจีวรพระเหล่านี้ เฮ้ย
เสียงอะไร
ใครตีประตูอ่ะพี่ออกมาข้างนอกแล้วพี่ออกมาตามออกมา มีคนเคาะประตูพี่
จะมืดแล้วตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะทุกคน
จะ6 โมงแล้วทุกคน
แล้วของอันนี้คือของเขาหมดเลยเหรอเนี่ย เหมือนคล้ายๆกับกำลังจะทำแต่ทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจกระป๋องสีเยอะมากทุกคน
ต้องมาเสียชีวิตก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห บ้านสูงมากอยู่ด้านล่าง อ๋อม เมื่อกี้เราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมดูเหมือนมันไม่สูง ตอนนี้ผมกับน้องอ๋อมลงมาอยู่ด้านล่างของบ้านเนี่ยบ้านสูงมาก
จริง
บ้านสูงมาก
แล้ว เราตอนที่เราเข้ามาเรามองไม่เห็นบ้านเลยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกเนาะ
ใช่ โทษครับคลิปนี้ถ้าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นผมขออภัยด้วยแต่อยาก เข้ามาพิสูจน์
FC ไม่ตื่นเต้นแต่เราตื่นเต้นนะบอกไว้ก่อน
ใช่ FC อาจจะไม่ตื่นเต้นนะแต่พวกผมเนี่ยเข้ามาอันเนี้ย ใจสั่นมาก
มืดแล้วเนี่ยตอนนี้
มืดแล้วด้วยใจสั่นมากกลัวจะเจอ สิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ถ้ามีก็มันทำให้ มีความสนุกในคลิปนะตื่นเต้นขึ้น
แต่ถ้าเราขอได้เราขอไม่ต้องออกมาดีกว่าเนาะ
ให้โชคลาภก็ดีนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าพี่ FC ได้จดไว้หรือเปล่านะแต่จะย้อนกลับ
เฮ้ย น้องอ๋อม ปากกา ทำไมเยอะเงี้ย
อย่าไปหาจับอย่าไปจับอะไรมั่วซั่ว
กี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้นะ
พี่แฝดเล็กอะชอบเอามือไปจับนู่นจับนี่นะ แล้วตัวเองเนี่ยระวังจะโดน แบบพวกสะกดพวกของมนต์ดำของที่เขาทำอ่ะ
พี่มีอาจารย์ดีไม่ต้องกลัว
เป็นอะไรติดหัวขอโทษนะพี่ขอจับหน่อยนะ อะไรติดหัวพี่ไม่รู้
เฮ้ย อ๋อม เฮ้ย พี่เจอ มีคนโผล่หน้ามา
ฮะ
มีคนโผล่หน้ามาตรงนี้ โผล่มาแค่ครึ่งหน้า แต่กล้องเราไม่ยกถ่ายตรงนี้ไง เนี่ยโผล่ตรงไม้เนี่ย
กล้องไม่จับเหรอ
เราไม่ถ่ายมาตรงนี้ไงเราหันมาพี่หันมาเจอพอดีพี่ยกกล้องมาหายไปเลย ไวมาก โผล่มาแค่ครึ่งหน้าอ๋อม
ใช่เหรอ
ใช่ เห็นเต็มๆเลยเมื่อกี้ ฝั่งนั้นพี่โผล่มาครึ่งหน้าเอง
อืม
มองเราด้วยความอาฆาตอะ
เป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ผมขาว เห็นผมเห็นใบหน้าเห็นลูกตาเห็นแค่ครึ่งหน้าไม่รู้ว่าเป็นใคร ชัดมาก เฮ้ย
อะไร
หน้าต่างเปิดเอง เห็นไหมได้ถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่าย
พี่หันกล้องอย่างเงี้ย แล้วอยู่มันแง้มลงมาปึ้มอย่างเงี้ยดูนะดูนะอย่างเงี้ย หันมา ไม่มีอะไรแล้ว
แกล้งผมปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งแล้วเมื่อกี้ออมได้ถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวนะ มันต้องมี
อมหันหลังเมื่อกี้
ต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้ว
หันหลังไปตรงนู้นตรงโอ่งนู่น
เรามาอยู่กลางคืนกันไหมคืนนี้พรุ่งนี้กลางคืนมาไหม
ฮะ มาคืนเลยเหรอ
กลางวันเขาอาจจะยังออกมาให้ไม่ได้
จะดีเหรอ
อาจจะมีกลางคืนหรือเปล่า
เข้าป่ากลางคืนพอทนนะมาบ้านร้างตอนกลางคืนไม่พอเลยนะทุกคน
ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอ
ว่า
นะเดี๋ยวขอ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
แล้วไม่รู้ว่าเราไม่ได้บอกเขาไหมว่าเรามา
ก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้า ผมเจออะไรผมจะอัปเดตอีกทีนะพี่แบตผมจะหมดแล้วนะแบตผมจะหมดแล้วขอปิดคลิปก่อน รอดูสถานการณ์เรื่อยๆพี่นะน้องออมนะสัก
อืม
15 ทีไหม
อืม
แล้วกลับนะ
อืมถ้าไม่มีอะไรก็จะกลับ
พอมันจะมืดแล้ว โอเคไป